สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างว่าเขาทำตู้อะไรกันบ้างครับ มาดูช่างฉลาดครับทำเตียงไม้สักขนาดห้าฟุตครับ เป็นเตียงหัวแคปซูลครับมีทั้งเนี่ยครับข้างทึบท้ายทึบครับ เรียกว่าเตียงกล่องครับเนี่ยครับหัวแคปซูลครับและก็ หัวแคปซูลแบบคานลอยครับขนาดห้าฟุตด้วยกันสองหลังครับเป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับ แล้วก็มาดูช่างสมชาย เนี่ยครับกับน้องน้อยครับ ยกขึ้นเทินแล้วครับตู้บาเบียครับเป็นตู้บาเบีย สองตอนนะครับ เนี่ยครับ ทำไม่ใช่ทำง่ายนะครับบาเบียเนี่ยครับช่างแต่ละคนกลัวมาก นะครับถ้าไม่มี เขาเรียกอะไรความชำนาญเนี่ยทำยากหน่อยครับไม่เคยทำก็ ยากที่จะทำได้เหมือนกันครับช่างจำลองครับทำตู้ใส่กับข้าวบานเกล็ดครับกำลังล้างหลังครับ เนี่ยครับมาดูสิครับบาเบียครับ ถึงขั้นตอนการทำบานแล้วครับบานเยอะมากครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยครับ โรงงานต้นสักครับผลิตขึ้นมา ก่อตั้งกันขึ้นมาครับแต่ละคนไม่ใช่ลูกจ้างครับทำกันเองขายกันเองนะครับเพื่อนๆครับที่เห็นเนี่ยครับลูกค้าสั่งมาก็ทำกันเองรับกันงานกันเองเลยครับ เพราะว่าโรงงานต้นสักเนี่ยขายทั้งปลีกทั้งส่งครับ เนี่ยครับลูกค้าแม่ค้ามารับไปจำหน่ายและก็มีลูกค้าสั่งทำโดยตรงก็มีครับอันนี้เป็นเตียงครับเป็นเตียงไม้สักของ ขนาดสามฟุตครึ่งครับของช่างออดครับมีลูกค้าสั่งทำเหมือนกันครับ เนี่ยครับ สวยงามครับทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับช่างทวีทูบเอี่ยมขึ้นเตียงขนาดหกฟุตครับหัวทึบนะครับเนี่ยครับด้วยกันสามหลังครับเป็นของลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับเนี่ยครับสั่งไว้สามหลังด้วยกันครับสามหลังสามแบบครับ หลายวันแล้วครับยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยครับผนังท้ายมีหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ใกล้เสร็จแล้วครับพร้อมที่จะทำสีแล้วครับ ไม่น่าจะเกินสามวันนี้ก็ทำสีได้แล้วครับ นี่ครับถึงขั้นตอน ใส่ไม้หัวแล้วครับ นี่ครับนี่ก็เตียงพร้อมส่งลูกค้าครับตู้ใส่กับข้าวครับส่งลูกค้าที่อ่างทองครับอ่าแล้วก็ตู้กับข้าวอีกหลังหนึ่งใหญ่ก็อุดรธานีครับตู้โชว์สองตอนสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็ส่งลูกค้าวังทองพิษณุโลกครับ อ่าแล้วก็เตียงขนาดห้าฟุตครับเร่งกันสุดๆเลยครับส่งลูกค้าอ่างทองนะครับเนี่ยอ่าเพิ่มมา สั่งตู้กับข้าวแล้วก็สั่งเตียงเพิ่มอีกหนึ่งหลังครับขนาดห้าฟุต หัวแคปซูลครับนี่ครับสวยงามครับ อ่าเนี่ยครับแล้วก็มีเตียงของลูกค้าอำเภอเสนาอยุธยาด้วยนะครับแล้วก็ของ ซอยกำนันแม้นนะครับกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ก็เลยมาถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ